เอาลูกบอลไหม ว้าว อ๋อเชฟไปเปิดร้านก่อนเหรอเล่นเสร็จแล้วเหรอเชฟ เชฟเล่นเสร็จหรือยัง
นอนที่นอน
ฮะ
กินกับข้าว
นั่นไงเชฟ เชฟเล่นเสร็จหรือยังไปเปิดร้านหรือยังคะ เดี๋ยวก่อนมานี่ก่อนคุยกันก่อน วันนี้อนนาอยู่ที่ไหน มานี่มายืนตรงนี้สิมารีวิวก่อนแล้วมารีวิวก่อน ฮะ เอา ไปไหน ชอบไม่ มาทำกับข้าวต่อแล้ว มาทำกับข้าวต่อไหม
ไม่ใช่รถคันนี้
เอาอันไหนล่ะ
คันสีแดง
ของเล่นเยอะมากถูกใจอันนามาก อันนา อันนา อันนามาดูนี่อะไร พ่อให้ดูอะไรแล้ว ขับรถมาเออ <laughs> เชฟน้อย อ๋อขายไอติมก่อน แม่ค้าอยากกินเค้กอ่ะเนี่ย แม่ค้า แม่ค้าอยากกินเค้กเนี่ยขายไหม แม่ค้าขายไหม เนี่ยเนี่ยลูกค้าอยากกินอันเนี้ยได้ไหม
มีดอยู่ไหน
อะไรนะ อ๋อมีดเหรอ โอเค ให้ ชิ้นกี่บาทจ๊ะ อันนี้ชิ้นกี่บาทจ๊ะ ฮะ เอาไม่กล้าถามก็ไม่ตอบ ให้ไหมคะ ลองร้องเพลงให้ด้วยได้ไหม ทำอะไรเนี่ยคิดตังค์เหรอ อ๋อกี่บาทจ๊ะ กี่บาทจ๊ะ
สิบบาท
อ๋อสิบบาทเองเหรอเอาไปขอบคุณค่ะ
เป็นแค่
เฮ้ย <laughs> กินเสร็จแล้ววางไว้ไหน ไว้ไว้นี่นะ กินเสร็จแล้ว
กินกินกินผลไม้ด้วยจะได้โตเร็วๆ
เอากินผลไม้ด้วยจะได้โตเร็วๆ
จะ
ผลไม้อะไร
จะเอา จะเอาอันนี้ไหม
อันนี้คืออะไร
แตงโม
แตงโมชิ้นกี่บาทเนี่ย
พ่อนี่คืออะไรอ่ะ ฮะ
ส้มหรือเปล่า
เอากินส้มด้วยกินให้หมด
เอากินให้หมดเลยเหรอ โอเคค่ะ อยากกินไอศครีมด้วยได้ไหม จะทำอะไรให้กินวันนี้
จะจะกินอะไรจะกินรสอะไรคะ
มีมีรสอะไรบ้าง
สตรอเบอรี่กับรสวานิลากับกับรสอันนี้กับกับรส
โอ้ย
ไม่เอา
อันอันนั้นอันนั้นสิเขาเรียกว่าอะไร
อันนั้น อันนี้ก็แฟ
ไม่ใช่นู่นอันนู้นอะ
ไหนเนี่ย
มูนู่นอันลายลายสีเยอะๆน่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่อีกอันนึง
ไหนอ่ะ
ใช่เขาเรียกว่าอะไร
ใส่
อ๋อสีสายลุง เอาอันนั้นแหละ
จะเอาสีลุงเหรอ
ใช่ค่ะ โอ้ กี่บาทจ๊ะ
ห้าบาท
เอาห้าบาทเอง
ห้าบาท
โอนได้ไหม
อ่า
โอเคขอเลขบัญชีหน่อย
บัญชีอะไรคะ
เอาบัญชีไม่ค้า
ศูนย์แปดสามเจ็ดห้าหกเหรอคะ ศูนย์แปดสามเจ็ดห้าหก
<laughs> พูดมั่วจริงๆเลยนะ
มีตังค์ด้วยเหรอ มีตังค์ด้วย
อ๋อมาตังอะไรนะห้าสิบบาท อืม
พ่อ
อันนี้อะไรเงินทอนเหรอ
พ่อ พ่อเดี๋ยว ใช่ พ่ออันนั้นอันนั้นเรามาจ่ายค่านะ เนี่ยอยากกินอะไรคะ
โอเค อ่าอยากกินมีอะไรขายบ้างอ่ะ
ไอติม กับกับพิซซ่ากับข้าวแล้วก็ไข่ดาว
เอาเอา เอาไข่ดาวก่อนนะไหม เอาข้าวไข่ดาวอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เรียงก่อนนะคะ
ทำอะไรนะคะ
เรียงก่อน
อ๋อเรียงก่อน อานาก็พูดด้วยสิว่าอานาจะทำอะไรต่อไปเนี้ย
อยากกินอะไรคะ
อยากกินไข่ดาวค่ะ ไข่สุกหรือยัง <laughs> มีการเคาะดูด้วย
เราแบบนี้ใช่ไหม
โอเคค่ะ มีต้มปลาให้ด้วยเหรอ เอามีเสียงด้วย มีเสียงเตาแก๊สด้วยเหรอ เตาแก๊สมีไฟจริงๆด้วย <laughs> เออนะ แล้วโอ๊ย แม่ค้าจะมาดันออกทำไมเนี่ย สุกแล้วเนี่ย มีต้มปลาด้วยเหรอ แม่ค้าต้มปลาให้ด้วยเหรอ ปรุงรสหรือยังเนี่ยเชฟ เชฟปรุงรสหรือยังเอ่ย อันนั้นใส่อะไร อันนี้ใส่อะไรไป
ไม่เยอะ
เอา <laughs> ไม่รู้แล้วจะอร่อยได้ไงล่ะ
อะไรน้ำปลา
อ๋อน้ำปลาโอเคใส่น้ำปลา
ใส่ปลาร้าเนี่ยฮะ
เอาใส่ปลาร้าด้วยเหรอ
ใส่ปลาร้าไหม ใส่ไหม
<laughs> ไหนมีปลาร้าด้วยเหรอ อ๋ออันนี้คือปลาร้าเหรอ
ใช่
เอาใส่ด้วย
ใส่ปลาร้าไหม
ใส่ค่ะ เออ
แล้วอันนี้ใส่ไหม
อันนี้คืออะไร
พริก
อ๋อพริก
ใส่ไหม
ใส่ค่ะ อืมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเผ็ดมากนะ ชิมดูสิไหมคะชิมดูสิอร่อยไหม นี่ไงช้อน
สุกเลย
อ๋อยังไม่สุก เปิดแก๊สแล้ว <laughs>
มาเล่นมาเล่นของเล่นรอนะคะ
เอาจ่ายตังก่อน เอาตังไปเก็บไว้ในนี้สิเออ
มาไปเล่นของเล่นรอกัน
ไปเล่นที่ไหน
ไม่ตรงนั้นไง
ตรงไหนคะโอ้ยจะลากไปไหนเนี่ย ตรงไหนเอ่ย
นี่
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้ให้ใครเล่นให้ลูกค้าเล่นรอเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะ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 กินอันนี้คะ เห็นไหม
จะย่างหมูให้กินเหรอ อืม อันนั้นหั่นอะไรให้กินเนี่ย อืมอืมอืม มันคืออะไรเอ่ย
เอาขนมปังไหม
อ๋อจะหั่นอ๋อสุกแล้ว ทาซอสด้วยก่อน นี่ไง เนี่ย ใส่ซอสพริกด้วยนะ สุกแล้วเนี่ยเนี่ย พอปิดปิดแก๊สให้เลยนะอ๋อยังไม่สุกเหรอโอเคโอเค สุกยัง ใครใส่หมวกให้นะใส่เองเหรอ <laughs> ใส่ก็ใส่อย่างนี้ก็ได้ อะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
หนู
หมู
ขนมปังกับหมู
หมูนมปังกับหมู
กับมะเขือเทศ
มะเขือเทศด้วย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาเรียกว่าอะไรแฮมเบอร์เกอร์เหรอ
กินไป
เอากินไปทำอะไรให้กินก็ต้องกินใช่ไหม <laughs> เชฟเนี่ย
มากิน
เอาข้าวสุกแล้วเหรอ เอาป้อนด้วยนะเชฟ
ก็กินเองติดโตแล้วนี่
อ๋อกินเองโตแล้ว ทำอะไรให้กินเนี่ย สั่งไข่ดาวได้ไข่อะไรมาเนี่ย
คิดเงินก่อนได้ไหมคะ
เอาคิดคิดเงินก่อนเหรอ เอา มามาเสิร์ฟแล้วมาคิดเงินก่อน
แบตเตอรี่ต่ำ ลูกผีแบตโทรศัพท์จะหมดแล้ว
กี่บาทจ๊ะ
เดี๋ยวเอาตังค์ให้นะคะ
เอา ทำกับข้าวให้กินด้วย แล้วก็เอาตังค์ให้ด้วย แม่ค้าแม่ค้าใจดีจังเลย
ค่ะ
ทำไมแม่ค้าใจดีจังเลย ทำกับข้าวให้กินแล้วก็ให้ตังค์ด้วยอย่างเงี้ย โอ้แม่ค้าใจดี เอา กี่บาทจ๊ะ
ก็ก็ก็เขาขายแบบนี้ไง
อ๋อขายแบบนี้เหรอ
ใช่
กี่บาทจ๊ะ
ห้าบาท
ห้าบาทเอาไปให้ทิป <laughs> ต้องทอนไหมเนี่ย อืมอร่อยมาก ว้าวอร่อยมาก อืม เอาไปอิ่มแล้ว แม่ค้า แม่ค้าอิ่มแล้วเก็บจานได้เลย
พ่อต่อไปพ่อขายให้หนูได้ไหมอ่ะ ได้ไหม
<laughs> พ่อไม่มีชุดเชฟอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
ทำไมล่ะ
เอ้า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอานาก่อน คุยกันก่อนเราอยู่ไหนตอนเนี้ย อ่ะ bye bye อ่ะ bye bye เดี๋ยว
บ๊ายบาย
พ่ออุตส่าห์พามาเนี่ย
เอาพิซซ่าไหมคะ
ไหนเดินมาใกล้ๆสิ อานาเดินมาใกล้ๆแล้ว นู่นแม่ค้า แม่ค้า แม่ค้าไปขายพิซซ่าแล้วเหรอ เอาหนึ่งชิ้นเอามาเสิร์ฟหน่อย อืมวางไว้นี่เลย เอาพิซซ่าไปเสิร์ฟในโทรศัพท์ นะ เอาพิซซ่าไปไปไปให้ไปโชว์ในกล้อง นี่จ้าพิซซ่ามาแล้วจ้า นะตอนนี้ นี่ นำมาโชว์ตรงนี้นี่จ้าพิซซ่ามาแล้วจ้าพูดด้วย
เอ้ยคิดตังค์
อ๋อคิดตังค์ก่อนไป กี่บาทจ๊ะ
ห้าบาท
อ่ะห้าบาทอันอันอันโชว์อ่ะโชว์ก่อนโชว์อันนะโชว์โชว์ในกล้องหน่อย พูดด้วยสิ พิซซ่านา พิซซ่าหน้าอะไรเนี่ย
จะปิดร้านแล้วนะคะ
มามาเก็บของไปด้วยเนี่ย มายืนตรงนี้ มายืนให้ให้ให้กล้องดูก่อนสิ ว้าย อยู่นี่
หนูมาตรงไหน
เนี่ยมาฝั่งนี้เดินมาฝั่งนี้ละ จอดรถไม่ได้ละ ไปไปถอดชุด ทำไมอ่ะ ขับรถออกได้ไหมเนี่ย ไม่ล้อเป็นเงี้ย โอ้ยดับเพลิงไหม มันเอาไปดับเพลิงสิ มาเล่นสายไหม ช่างดับเพลิงมาฝั่งนี้สิ
จะเอา ไอ้ติดกับมือ
เอาอะไร <laughs> แล้วนี้ไม่จอดไว้คืนล่ะ
เอาก็เป็นสีของหนู
อ๋อ อันนี้อันนี้จะขับไปไหนคะ อ๋ออ๋ออ๋อติดเครื่องเยอะ <laughs> จะไปไหนจ๊ะ โอ้โอ้ จะไปไหน จะไปไหน
เล่น เล่นลูกบอล บอลบอลไหนอะพ่อ
เอา เอาไปไปไป
ไปทางนี้เหรอ
ตรงไป
เนี่ย เอาลูกบอลไปฝั่งไหน
ลูก ลูกบอลไหน
บอลอะ
สไลเดอร์เหรอ
ใช่
ตรงไป
ไปเหรอ
ฝั่งนี้ ทำไมมันซิ่งจัง
อันนาห้ามจอดตรงนั้นสิเพราะว่ามันเป็นทางเข้า อันนาก็มาจอดตรงนี้ กลับมาจอดนี้เออ โอเค แล้วก็ลง ดับเครื่องด้วยเหรอ ไป มีรถประจำตำแหน่งด้วย เบาปิดเบาๆสิ อันนา อ่ะยิงมา โอ้โห เอาลูกบอลไหม ว้าวโอ้โห เอาลูก ฮะ ตุ้ง ตึง
จะไปนอนแล้วเนี่ยเจ๊อ้วนนอน
ไปนอนที่ไหน ตุ้ง อืม ไป เดี๋ยวโยนคืนเลย ตู้ ไปไหนละ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ไปกลับยัง กลับยัง ตุ่ม อาน้ำว่ายน้ำมาสิ ว่ายมา เฮ้ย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 ทำอะไรอย่างนั้น <laughs> มุดมาแล้ว ไป ไปไปทำอย่างอื่นบ้างไปไปเล่นอย่างอื่นบ้างไป กลับบ้านนะ ทำไมอ่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะโอเคไหม อันนา วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราถอดชุดก่อน ไปถอย อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวบายบาย เดี๋ยววันหลังอันนามาใหม่โอเคไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ คืออะไร วันหลังจะไม่มาหรือไง
แต่ใส่ชุดคุณหมอ
หมายหมดเวลาแล้ว วายทำไมไอ ฮะ ไปก่อนไปไหนกันไป กลับบ้านแล้ว ทำไมล่ะ ไป ฮะ จะอยู่ต่อเหรอ
พ่ออยากไป
หืม
พ่ออยากกลับบ้าน
ไปกลับบ้าน
ไม่กลับ
อ้าว ทำไมอ่ะ
พ่อไม่ต้องกลับบ้าน
อานามีตังค์อีกไหมล่ะ
อืม
อานาไปบอกพี่เขาก่อนว่าอานาจะต่ออีกไหม
อะไรพ่อ
ขับรถไฟ ไป บายบาย อานาบายบาย อานาสนุกไหม เอาไปเล่นเลย ว้าวสวยงาม ไป ก็เดินไปสิ แดดร้อนแล้ว อานาเป็นไงบ้าง วายแดดร้อนไม่เล่นหรอก มันมีมิโครจิ๋วด้วย อานามีสระน้ำด้วยเหรอ <coughs> มีบ่อเลี้ยงปลาเล็กน้อย ดูสิ ใช่ไหม อานาโยกน้ำสิ มันออกไหม ไม่ใช่ ข้างบนอะ ข้างบน นั่นน่ะ โยกอีก โยกอีก ออกไหม ไหล จะทำให้ดู เนี่ย น้ำมาแล้ว เนี่ย น้ำมาแล้ว <laughs>
เห็นเป็ด ว่าเป็ด
ไหล
เป็ดสองอัน
เลยปล่อยไว้วางไว้ มันเล่นน้ำไป ไป บ๊ายบาย เดี๋ยวน้ำมาใหม่นะ
นะคะเป็ดน้อย
บ๊ายบายนะครับ เป็ดน้อย ระวัง ฝั่งนี้สิลูก
หนูอยากแปะรถ